สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงปีใหม่กันนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้ง สิบสอง เดือนเลย เรามาดูกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก เรามาดูกันว่าเราจะเฮงในปีใหม่นี้แค่ไหนค่ะ เริ่มที่เดือนมกราคมนะคะ ได้ไพ่พญาสุครีไพ่ไก่นะคะ ในปีนี้จะมีปัญหาจุกจิกจู้จี้กวนใจเรื่องงานค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวเอกสาร อ่านเอกสารดีๆนะจ๊ะ อย่าประมาท แล้วก็ถ้าอยากจะวางแผนโยกย้ายงานหรือซื้อทรัพย์สินใหม่ๆ ซื้อได้ประสบความสำเร็จมีแต่คำว่ามั่งคั่งร่ำรวยค่ะ แต่ถ้ามองในเรื่องการเงิน ปีนี้มีรายจ่ายออกค่อนข้างเยอะ เป็นรายจ่ายที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า ฉะนั้นระวังจะมีปัญหาเรื่องการใช้เงินนะคะ และถ้ามองในเรื่องของความรัก ปีนี้จะเป็นปีแห่งการประชดประชัน ปีแห่งการดราม่า ปีแห่งการพ่อแง่แม่งอนใส่กัน แล้วก็เป็นปีที่จะมีปัญหาเรื่องลิ้นกับฟันเยอะมาก ฉะนั้นวางแผนเรื่องความรักดีๆ ทุกอย่างจะได้ไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดจะเจอคนรักคนถูกใจในช่วงปลายปีนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า ถ้าใช่รีบตะคบจับเอาไว้เลยนะ อย่าให้หลุดมือนะคะ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนมกรานะคะ นั่นก็คือเรื่องคำพูดอารมณ์ ใจร้อน เราอะจะเป็นตัวรองรับอารมณ์ของคนอื่น ฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาดีๆ อย่าใจร้อน บางเรื่องนิ่งได้นิ่ง แล้วทุกอย่างจะดีค่ะ